บ้านเราเนี่ยมะขามนี่เหลือเฟือมากทั้งกินทั้งทิ้งและไม่เห็นคุณค่ามาเลยแม้แต่นิดเดียวเม็ดมะขามสมัยก่อนเนี่ยถือว่าเป็น snack หน้าทีวีหน้าโรงลิเกสมัยก่อนเนี่ยเขาจะนึ่งกระเทาะเปลือกออกมันทานได้ไม่มีสารพิษเลย
เขามา ปรึกษาเราว่าเขาทำมะขามหวานส่งออกแล้วทีเนี้ยมันก็จะมีวัสดุที่เหลือทิ้งจากการที่เขาแกะแต่เนื้อไปส่งออกมันก็จะมีส่วนของที่เป็นเมล็ดไอ้ส่วนเนี้ยเขาก็ไม่รู้จะทำอะไร
ก็ปรากฏว่าไปเจอว่ามีการนำเม็ดมะขามไปขายในต่างประเทศโดยส่งจากเมืองไทยเนี่ยตกกิโลกรัมละ 2-3 บาทเท่านั้นเองส่งปีละ 3-4 ตู้คอนเทนเนอร์นะครับอันนี้คือเป็นประเด็นสำคัญเพราะฉะนั้นในเม็ดมะขามน่าจะต้องมีอะไรดี เราเริ่มตั้งแต่เก็บเม็ดมะขาม ดูเรื่องของการสกัดการเตรียมแป้งซึ่งเราจะไม่มีสารเคมีอะไรที่มันเป็นอันตรายเข้าไปเกี่ยวข้องเลยแล้วก็ใน step ตรงนั้นเนี่ยเราก็เคาะมาถึงจนเป็นแป้งจากแป้งก็ขึ้นมาถึงเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำจากแป้งเม็ดมะขามขั้นแรกก็ทำเป็นเยลลี่ก่อน เยลลี่ในที่นี้คือเยลลี่ที่ทำจากเจลโลส pure ๆเลยก็คือทำจากไซโลคูแคนซึ่งเป็นสารสกัดจากเม็ดมะขาม จากแป้งเม็ดมะขามเป็นเจลลี่ก็มาเป็นแยมเราใช้ทดแทนเปกตินนะครับซึ่งเราต้อง import เข้ามาปีละ 3,000 กว่าล้านบาทหลังจากนั้นจากเสร็จจากเรื่องแยมก็มาในเรื่องของผลไม้ในการทำหน้าที่เอาเจลโลสกับไคโตซานมาทำปฏิกิริยากันกลายเป็นคีแตมนะครับแล้วก็ใช้เคลือบผักผลไม้ผลปรากฏออกมาว่ามันสามารถที่จะ protect หรือป้องกันแล้วก็ keep คุณภาพของตัวกล้วยหอมนะครับแล้วก็มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองเนี่ยได้ ตามที่เราคาดหวังไว้นะครับก็ถือว่าประสบผลสำเร็จใช้ในการที่จะ coat หรือว่าสเปรย์บนพื้นผิวต่างๆเนี่ยได้ครับมันก็สามารถจะป้องกันเรื่องการปนเปื้อนด้วยเชื้อจุลินทรีย์แล้วก็ยืดอายุการเก็บรักษาแล้วก็ปรับอัตราการหายใจคายน้ำของตัวผลิตผลทางการเกษตรเนี่ยได้ ตอนนี้ก็มาในส่วนของที่มันไม่ใช่อาหารคือ non food sector เราก็พยายามเอาคีแตมเนี่ยมาใช้ในการที่จะเคลือบเส้นไหมเพื่อจะเพิ่มความทนทานแล้วก็ความต้านทานต่อการปลอดจากเชื้อจุลินทรีย์นะครับเชื้อรานะครับหรือแม้แต่การกินตัวมันเองมันยังทำให้เกิดความสดใสของตัวผ้าไหมที่ผ่านการใช้งานมานานกลับมามีชีวิตชีวาใหม่ตรงนี้เราทำงานกับเอกชนนะครับแล้วก็เป็นกลุ่มบริษัทที่หันมาสนับสนุนเกี่ยวเรื่องของผ้าไหม สำหรับการทำงานของผมตอนนี้นะก็คือ innovation หรือ innovative plus optimum marketing plan เท่ากับประสบผลสำเร็จ เพราะฉะนั้นจะขาดแผนการตลาดไม่ได้เลยการทำ innovative เพราะมันจะมองย้อนกลับมาว่าผู้บริโภคต้องการอะไร ผู้ใช้ต้องการอะไร จากนั้นเราจะทำอะไรเพื่อสนองความต้องการของผู้บริโภคตรงนั้น